เอาตัวนี้ โอ้ ไข่เนาะ กดล้างๆๆ โลด โอ้ ถ้าจะแซ่บกว่านี้ก็ต้องอ่อมกระดูกหมูเปื่อยๆ คักๆ ต้องใช้ชั่วโมง 2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ทันเวลา พี่น้องเอ้ย หอมแล้วโลด มา โรยหน้าก่อน โรยหน้ามัน มันหอมนะ ขึ้นไปเจียวน้ำก่อนมัน โอ้ แซ่บขนาด โอ้ ตอนหลายขนาด รอบนี้ อลังการเลย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ตามชม มื้อนี้มีแนวกินนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ต้มข้าวเปียกนะ ไปหาซื้อกระดูกหมูมาเฮ็ดข้าวเปียกกิน เพราะมีข้าวเปียก บ่ได้กินข้าวเปียกเหิงแล้วพี่น้องเอ้ย มาบ่ทันได้กินจำนี้ เฮ็ดเมนูแซ่บเบิ่ง เบิ่ง นี่พี่น้อง พุ้น หม้อฟดแล้ว พอต้มน้ำทานะ ค่อยไปซื้อกระดูกหมูกับแม่แสงดาว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดต้มข้าวเปียกกิน
แม่แสงดาวสาวเชฟนี่พี่น้อง นี่กระดูกหมูเฮา ซื้อมา เดี๋ยวไปสับกระดูกหมูก่อน แล้วก็ซี้นมัน ซี้นสามชั้น โอเค เดี๋ยวแม่แสงดาวซอยผักก่อน ซอยผักแล้วค่อยสิปรุงนะ เขาซอยผักยาวได้ผูกไก่เขาว่า พอต้มน้ำทาเลย ซื้อดีๆ มาสามถุง ซื้อสองถุงพี่น้องเอ้ย
เหม็น
มีฮากผักชีด้วยพี่น้องเอ้ย แม่แสงดาวใส่ฮากผักชีนำ นี่แม็กกี้ ขาดบ่ได้คือแม็กกี้ ฝาสีเหลือง บ่แม่นฝาสีเขียวเด้อ หนึ่ง สอง สาม มีสามเลย น้ำมันน้อยติดเด้อ น้ำเด้อ ใส่น้ำตาลนำพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลนำเด้อ มันโน่นะ ชื่อพ่อมันโน่
นี่ แป้งนัวยังใส่นะ
น้ำนี่ น้ำเดิมเลยพี่น้องเอ้ย หอม หอมเลยพี่น้องเอ้ย ใส่แป้งนัวก่อน
หอม มันหอม หอมฮากผักชี
หอมฮากผักชี แป้งนัวชื่อประมาณนี้นะ เกลือก็เสิร์ฟจักหน่อย เวลาเค็ม เกลือเสิร์ฟประมาณนี้ ขอชิมก่อนพี่น้องเอ้ย หอมเลย โต อย่างนี้เลย โกโก้ พักหมูก่อน บิสมิลลาห์ แซ่บนะ เอาตัวนี้ ซี้นนำกระดูกนำพี่น้องเอ้ย ซื้อหลายแซ่บ แข็งเลย กระดูกเป็นกระดูกปางมันพี่น้องเอ้ย โอ้ ไข่เนาะ แข็งเนาะ
โอ้
ใช่มันบ่วะ
นี่น่ะ มาโลด
อ่ะพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดแห้งเว้ย ใส่หมูก่อน
เอาถ่านใส่อีก
มะนาวเป็นตาแซ่บขนาด มะนาวพี่น้องเอ้ย แม่ขี้นาวซอยไว้เด้อ นี่ผักไว้ใส่บัดตอนปรุง วันนี้ข้อยสิตำกระเทียมก่อน กระเทียมเจียว กระเทียมยิ้มหนึ่ง บ่เชื่อหลายนะ
เอาวาง
อ่ะ บัดนี้สิหาเก็บผักก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บผักในสวนก่อน ผักขาวทองนะ นี่ผักขาวทองพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้แต่เหิง มีแต่กินมัน เด็ดเอาเบิดก่อนเบิ่ง น้ำโทมมัน น้ำนั่นบอกละ โอ้ ไผเด้เปิดเพลงแดนไปแดนเลยพี่น้องเอ้ย ผักในสวน ผักปลูกไว้บ่ได้กินมัน จนมันแก่หมดละ เฮ็ดให้มันขึ้นใหม่ก่อน นี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ผักเฮาเก็บมาละ เดี๋ยวล้างก่อน โอ้ บ่ได้กินแต่เหิงนะผักนี่ ปุไว้ได้ค่อยกินมัน ผักตอง ผักทอง หญ้าหุ้มหมดละ ผักเฮาล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เครื่องเคียงเฮาเตรียมพร้อมเรียบร้อยละ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโท้ สุกบ่ดีเด้ ถ้าหมูสุกลงเลยเด้นี่ สุกบ่ อื้อหือ
สุกแล้ว
มา ดาใส่เลย ใส่เลย ใส่เลย นี่ดาใส่เส้นก่อน กดล้าง ล้าง ล้างโลด โอ้ ถ้าจะแซ่บกว่านี้ก็ต้องอ่อมกระดูกหมูเปื่อยๆ คักๆ ต้องใช้ชั่วโมง 2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่ทันเวลาเฮากิน อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ปิดก่อน ให้มันสุกจักหน่อย ปรุงนะ ปรุงแล้วเจียวนำหน้า เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง สุกละ โอ้ ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อละ โอ้ เต็มหม้อ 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 ป๊าดโท้ ขึ้นหลายเนาะ แต่เชิงนี่ขึ้นน้อยนึง โอ้ น่ากินแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วเส้นสุกจักหน่อยปรุงนะ โท้ หอมแล้วโลด พี่น้องเอ้ย หอมแล้วโลด ปรุงนะ เบิ่ง โรยหน้าก่อน โรยหน้ามัน มันหอมนะ เก็บใบเจียวน้ำก่อนมัน โอ้ แซ่บขนาดโลด มา เจียวน้ำก่อนเลย เจียวกระเทียมก่อน
โตก็ให้จับอยู่
เจียวกระเทียมเหลืองๆ จักหน่อย แซ่บนะ บ่เหลืองปานใดละ
ส่ำนี้ก็ได้
มา พอ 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 พอแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเหลืองไปเลยนะ เหลืองหลายเดี๋ยวมันไหม้ มันขม เพราะไฟเฮามีสม่ำเสมอนะ เอาพริกก่อน
เอาตัวนี้ก็พอแล้วมั้งว่าแต่
พริกเฮา ไฟมันแฮง ไฟมันค่อยละ
พอแล้ว
พอแล้วพี่น้องเอ้ย เออ นี่พริกเฮา
เทบ่
พอ ต่อนหลายนะ ต่อน ตักต่อนหลายๆ เด้อ กระดูกแล้วก็ นี่แม่แสงดาวตักให้พ่อกับแม่ก่อน โอ้โห ตักหลายๆ เลย ต่อนหลายปานนะ ข้อยสิกินกับข้าวเด้อข้อย อลังการ อลังการ อ้าว นี่ ตัวนี้อีกถ้วยหนึ่ง สองถ้วยพี่น้องเอ้ย เกือบเค็มบ่ ขะนอสองถุง แม็กกี้ 2 ช้อน 3 ช้อน สามโบ่ง แม็กกี้มันจะเค็มเด้ โอ้
10 กว่าค่ะ
จักรวมๆ หมด 50 หมดสามสี่อันนะ
แม่มาเด้
แม่ ได้ นี่
พูดไปพูด
อันนี้ละ เรายิงเอา
ปรุงเลย
ได้ นี่ของข้อยน้องเอ้ย โอ้ โต ตอนหลายขนาด รอบนี้ อลังการเลย เบิ่ง เดี๋ยวข้อยสิปรุงก่อน ข้อยมักเผ็ดเด้ข้อยนี่ ข้อยกินเผ็ดๆ นี่ นี่ เผ็ดบ่แซ่บน้องเอ้ย เติมผักกาดทองมาเอาบ่ เอาไหม นี่กระเทียมไป เบิ่ง โรยผักก่อน ใส่แม็กกี้หน่อยนึง นี่น้องเอ้ย ปึ๊บ เค็มมาจากดอก ซอสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายซอสนี่
ผักนี่ใส่จานอื่นค่ะ
แบบน้ำปลา โอ้ ที่สุดคือมะนาว ข้อยมักนะ
ใส่สามงิ้ม
สามงิ้มโลด โอ้ ใส่สามงิ้มส้มเลย นี่ เปิด โอ้ย ส้ม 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 เบิ่งของแม่แสงดาว พุ้น แม่แสงดาวบ่มีพริกเลย
บ่ใส่หลาย ใส่พอ
โอ้ เบิ่งของบ่าวแปงเด้อ ต้องโรยหน้าอีก
เปรี้ยวหวาน
อลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ป้า ตัวหอมนะพี่น้องเอ้ย ขาดพริกไทย คือว่าเฮามีพริกไทยแม่นบ่
บ่ เฮาบ่มี
โอ้ ตัวหอมพี่น้องเอ้ย ตัว เบิ่งซิมก่อน เบิ่งซิมก่อนพี่น้อง ป้า ตัว เร็วๆ เด้อ กินเดียว พุ่น
คือว่าพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเปียกนำกัน กินเหื่อแตกเหื่อแตกเนาะ
โอ้ ก้านกะเพราก้าน ดึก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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เบิ่งบ่าวแปงสิลุยก่อน โอ้ ตอนซี้นก็มี ตอนลูกก็มีเนาะ นี่กินถึงละ เดือนปลายละ
แซ่บเนาะ บ่ได้กินเฮิง
ว่ามันแซ่บ เพราะว่าใส่กระดูกหลาย ผักกาดทองมันเนาะ ครับ หิวข้าวเลยไป มันมีแล้วกินแต่มันเนาะ ลูกตอนใหญ่เลย ขากล้องเป็นครับ เฮ้ย มีตังค์หน่อย
มันเป็นตะกี้ข้าวเหนียว